สวัสดีครับผมเจอกันอีกเช่นเคยกับ eFootball 2024 นะครับ วันนี้นะผมก็มีคู่เซนเตอร์ในตำนานนะครับผมเป็นคู่เซนเตอร์สายโหดของเรอัลมาดริดนะครับผมสมัยก่อนนะก็คือ เซโย รามอสนะครับผมแล้วก็เปเป้ปอประมุขของเรา กับรามอสนี่ผมก็ลงเล่นประมาณ 23 นัดแล้วนะ ตาฟอร์แมนนะครับผม skill ประมาณนี้แหละครับโหมกก็95นะ ก็ค่าพลังก็ประมาณนี้ครับผม jumping แล้วก็อันนี้เปเป้ร่างใหม่นะผม ไม่ใช่ร่างใหม่อะไรขนาดนั้นนะก็คือร่าง standard นั่นแหละแต่ผมเพิ่งซื้อนะครับแล้วก็เพิ่งจะอัพตอนนี้เนี่ยได้พอดีเลยเป๊ะๆมาผมเปเป้ปอมุกอัพ auto เลย จัดไปครับผม 91 เลยนะ โอเรตติ้งนะลงเกมแล้ว 93 นะครับเราไปดูในเกมดีกว่านะว่าคู่เซนเตอร์ในตำนานของเรามันจะตึงมันจะโหดจะดุเดือดเลือดพล่านสักขนาดไหนนะผมลองไปดูในเกมดีกว่ามานะครับผมตอนนี้อยู่ในเกมแล้ว เจอกับแซมเบีย
Hello, everybody, and welcome to today's match.
นะครับผม เดี๋ยวผมคลิปนี้ผมเน้นไม่เน้นเข้าบอลเบานะครับผมไม่เน้นเอาชัวร์เอาแรงอย่างเดียวนะครับสุภชัยเปิดมาเปเป้คาร์ลอตแทงมาครับคาร์ลอตแทงไปเบอร์เรล่าจ่ายมาเปเป้เอ้ยไม่ใช่เอ็มบัปเป้พูดผิดเอาแล้วโอ้โหกระตุกนิดนึงนะผมแม่เน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยวินิซิอุสลงมาแล้วซิโยรามอส ทิสตังโดเล่นชิ่งกับดิเคนไลท์จ่ายขวามาแล้วเคียซ่าโอ้โหน่าจะฟาวนะผมเอาแล้วเคียซ่าผมฟาวได้ไงโอ้โหอาจารย์เป่าฟาวเคียซ่ามาเฉยเลยไม่ได้เตลเปิดมาแล้ว The Boy The Boy มาแล้วโอ้โหตีดิเคนไลท์เปเป้เปเป้จ่ายยาวมาเบลล่าทันซ้ายเอ็มบัปเป้ปัดเข้ามาแล้วลามอสยิงไม่ได้ลุ้นนะผมตรงนี้ได้ยิงไม่ได้ลุ้นนะครับเอาแล้ววินิซิอุสตอเลสอ้าวบอลไม่มาถึงกับเปเป้สักทีอ่ะเลี้ยงมาหน่อยเลี้ยงมาหน่อยเราไปกดเคลียร์ทำไมเนี่ยกูอูปาเมกาโน่ทันหรือเปล่าขึ้นหลังไปก่อนครับเตสเตเกน เตียวอ้าว แล้วเอ็มบัปเป้ดอกนี้ครับผมสกอร์เลยครับผมแหมโกโกโกลาโก ไปดูเยอะครับผม สกอร์เขาทำพลาดเลยนะ นี่บอกเขาเล่นในนี้เนี่ยผมอยากเอาเปเป้มารับหน่อยอะ แบบ มันยังไม่ทันได้เข้าบอลเลยนะให้เขาเล่นเกมลุกบ้าง นะครับผมแล้วรอเข้าบอล เจเตสเกน เอามาแล้วนี่แหละที่ผมต้องการนี่แหละรามอสเสียบอล นิดนึงครับผมนิดนึง วันนี้เนี่ยตั้งใจครับ ใครคนนึงก็ต้องโดนแดงนะผม ต้องการให้โดนแดงสักคนนะครับวันนี้ไม่โดนแดงนอนไม่หลับแน่ๆ เปเป้อ้าวจ่ายมาไม่ดี ตอเลสมา โอ้โหเอ็มบัปเป้มีช่องว่างแล้วซิสตองโด รามอสเคลียร์ไปก่อนเบลล่ากลับมาทิสตองโด มาเทอุสโอ้โหมาเทอุสแต่ยาวเกิน ตอเลสมาแล้วรามอสเข้าไปแล้ว เน้นบอลครับวันนี้ แทงช่องสวยๆไป เอ็มบัปเป้เห็นแล้วสุภชัยสุภชัย สุภชัยวิ่ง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  ลั่นลั่นลั่นไม่ทันครับสุภชัย ลูดิเกอร์อ้าวแล้วอย่างนี้มาเทอุสหักซ้ายไปยิงลูกนี้ผม 2-0 ครับผมโลชามาเทอุสนะครับซูเปอร์แมนของเรานั่นเอง แหมหลบ ลูกนี้โยกนิดโยกหน่อยยิงเลยนะผม เอ็มเป้เปิดมาเดอะบอย เปเป้ขึ้นหลังไว้ก่อนเคเลเฮอร์ เปิดยาวขึ้นไปครับเบลล่าไม่ได้นะ เดอะบอย ขึ้นเกมลุกมาแล้วเคเลเฮอร์กับเซฟครับผม ลูกนี้ที่สตังโดเก็บไม่ทันนะ เสียดายจริงๆ บอลทุ่งของแซมเบีย <coughs> เสียงแหบแล้ว ทิสตังโดเปิดมาแล้วเปเป้ เปเป้เปเป้โอ้โหเปเป้เล่นอันตราย แล้วมาครับเคเลเฮอร์ ทิสตังโดโยกโยกมาโยกนิดโยกหน่อย ไปแล้วที่เคียซ่าโยกเหมือนกันอ้าวเคียซ่าโยกไม่เท่าที่ตังโดนะครับ แล้วจ่ายมาเป้แทงแล้วหลุด ไปแล้วจ้า เป้มาแล้ว แทงซ้ายไปขาลอดเปิดมงให้สุภชัยใจเด็ดโมงแล้วซ้ำอย่างนี้เคียซ่าไม่พลาดนะผมแหม 3-0 ตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วนะ ทำไมมันอ่อนระทวยขนาดนั้นนะผมจริงเขา แหมเละเป็นขี้เลยนะครับ บางคนอาจจะสงสัยนะผม แบบไปอันนี้หรือเปล่าไปเล่น นัดใครมาเล่นอะไรหรือเปล่านะผมว่าทำไมทีมเขามันกากอันนี้ผมสุ่มในแรงจริงนะ ดูนี่ ทีมเขาก็ไม่ใช่แบบขี้ๆนะผมที่ว่าจะกากขนาดนั้นนะ นี่มีด็อกบาร์ด้วยนะผม แล้วก็เปอร์ตี ครับแล้ว ก็มีแค่นี้แหละผมว่าหัวสวยน่าจะเป็นด็อกบาร์นะ แต่อย่าเอาด็อกบาร์ลงมาเถอะเดี๋ยวผมโดนยิงนะครับ โดนยิงไม่หวาดไม่หวาน เขาจะฮาแลนด์ลงมานะครับ เอาแล้วดิมาเรีย ลามอส จ่ายไปก่อน เก็บเลยฮะโอ้โหไม่มีช่องเลย จ่ายไปก่อนลามอส ทิสตังโด ต้องคืนมาที่ลามอส เอาแล้วเปเป้กูไปไหน <coughs> เฮ้ยวันนี้เสียงแข็งจังวะ ครับผมขออภัยนะครับเสียงไม่ค่อยดี เอ็มบัปเป้มองหากัน ไงดีขึ้นไร มาถึงอุดพลาดนะผม ลูกนี้เราจะโดนสวนมาแล้วที่ต้องดูเก็บไว้ ต้องเก็บไว้ก่อน เอาเก็บเอาไว้ในใจ แล้วลามอสมาที่ทิสตังโด ขวามาเคียซ่าคืนทิสตังโดเอ้าไม่ทันนะผมเคียซ่า เดี๋ยวผมอยากมีช็อตเสียบบ้างอ่ะผมจะไปลงผมจะไปถ่ายปกคลิปนะผมมันเป็นปกคลิปนะ มันไม่มีช็อตเสียบเลยไงประเด็น ไอ้เปเป้อยู่ไหนวะ เสียบดิโอ้โหเปเป้ไม่เสียบไหน อยากเห็นช็อตเปเป้เสียบโอ้โหไม่เสียบอีกละเสียบเสียบอย่างนี้หน่อยครับผมมันต้องฟาวอย่างนี้ครับ นี่มันโดนใจจริงๆ เหลืองสักหน่อยเถอะเปเป้ เอาครับผมเหลืองจริงครับเปเป้ปอประมุข ดูวอลเกอร์จับมาเปเป้เสียบนะผม ไม่สนหน้าอินหน้าผมนะ อยากจะเสียบก็เสียบ อ้าวแล้วเหมือนเขาไม่ได้ฟรีคิกด้วยนะผม มันเป็นเพราะอะไรเนี่ยเหมือนเกมมันหรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกัน เมื่อกี้มันออกมานะเขามาเก็บฟาวทีหลังหรือเปล่า ไม่มั่นใจเหมือนกันแล้วมาอีกแล้วเปเป้โอ้โหเปเป้อันตรายนิดอันตรายนิดเสียบเลย ดีเคนไลท์อ้าวจ่ายไม่ดีครับเดอะบอยเดอะบอยยิงโอ้โหไปไหนครับเดอะบอย แหมลูกนี้ดาวอังคารส่งเข้าประกวดนะครับ เอ้ามันจะจ่ายไม่ดี เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เอาข้างบน คิซ่าหมงมาเอ้า แล้วเตโอจ่ายพลาดคริสตังโด มารามอสเปเป้ มาแล้วเบอริล่าเบอริล่าโอ้โหเบอริล่าล็อกไม่ผ่านแล้วเดอะบอย จ่ายมาดิมาเรีย โดนมัตเทอุสอ้าว จะไม่สวยครับมัตเทอุส แล้วรามอสเคลียร์ไปก่อนนะผมลูกนี้อันตราย ออกไปแล้วผมรามอส เตโอ ดิมาเรีย ให้มา อะไรวะ ไม่รู้จักนะผมตอนนี้ เชลเลเฮอร์มารามอส โอ้โหจ่ายไม่ดีครับ เอาให้เขาได้ยิงบ้างเนาะผมอยากเอามีช็อตเป๊ะๆอีกแล้วเอา อะไรวะโอ้เล่นบอลหรือเป่ากบเนี่ย รามอสบ้างรามอสเสียไปลูกนี้ครับผม มันต้องฟาวอย่างนี้นี่ครับมันถึงจะสะใจจริงๆไม่เอาแล้วมีการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นครับผมเมื่อกี้ โอ้ดิมาเรียของบอลแล้วรามอสเสียบฉัดให้ครับผมลูกนี้ ตีนเน้นๆไม่มีบอลผสมนะครับ จะโดนอะไรหรือเปล่า อ้าวไม่โดนใบนะผมรามอสโคตรดีเลย อะไรเนี่ยเอามันเถื่อนแล้วเคียซ่าไปแล้วเคียซ่า จากความมาสุภชัยสุภชัย สุภชัยใจเด็ดใจเด็ด เบอร์หนึ่งของไทยนะตอนนี้โอ้โหตัดเข้ามาไม่สวยนะผม มัตเทอุสมองมาขวาแล้วเบเรล่า เบเรล่าพลิกล็อกไปกดสตีน จ่ายขวาเอาซ้ายนี่หว่า เชลเลเฮอร์เปิดยาวไหมครับ ยาวไปยาวไปอ้าวเราจะโดนเดอะบอยสวน ไปครับ 3-0 สวยๆนะแมตช์นี้ ครึ่งแรกเน้นยิงครึ่งหลังเน้นเสียบนะผมแมตช์นี้ ต้องขอคนละ1ไลค์1แชร์นะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าไม่รู้จะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ติดตามกันด้วยนะครับ